สวัสดีครับเพื่อนๆสำหรับเลื่อยตัวเก่งของเรานะครับ ชื่อว่าเลื่อยโอซุกะครับ แต่เดี๋ยวก่อนเอ้ยเอ้ย นี่อะไรเนี่ย นี่แบตรุ่นใหม่นี่ เฮ้ย ปกติไม่ใช่รุ่นนี้นี่ ปกติมันเป็นรุ่นแบบนี้นะครับ หรือว่ารุ่น สอง แอมป์อีกรุ่นหนึ่งล่าสุดนะ ที่ดีไซน์ด้านข้างนะครับ มันจะเป็นเหลี่ยมๆหน่อย แต่รุ่นนี้ไม่เคยเห็นมาก่อนเลย รุ่นอะไรเนี่ย หน้าตาโรดีจังเลย รุ่น สอง แอมป์นะครับ ยังไม่หมดเท่านี้ยังมี สี่ แอมป์และ ห้า แอมป์อีกด้วย รับประกันทันทีเมื่อเพื่อนๆซื้อไปนะครับ ในช่องของแจ็คเชี่ยวชาญ หก เดือนแน่นอนจากโอซุกะนะครับ ถ้ามีปัญหา เจ็ด วันเปลี่ยนตัวเครื่องได้เลยอ่าเปลี่ยนตัวแบตและเปลี่ยนตัวเครื่องแบบนี้ครับ แต่รุ่นที่สั่งไปจะได้แบตแบบดั้งเดิมนะ อันนี้เอาแบตใหม่มายั่วให้ทุกคนเห็น และเดี๋ยวผมจะตัดให้ดูนะครับ ใครที่ยังติดปัญหาเรื่องวิธีการตัดอยู่ ในตอนนี้เดี๋ยวผมตัดรัวๆให้แบบนี้ ตัดตานะครับนะ ไม่ต้องไปตัดคุณตาแต่ตัดตาไม้ไผ่แบบนี้ครับ เป็นยังไง ง่ายขึ้นเยอะนะครับ แล้วก็จะแต่ง อ่า ตัดตาและแต่งตาอย่างนี้ครับ อ่า เดี๋ยวให้รัวๆเลยต่อเนื่องเลยนะครับ ตัดตาและแต่งตา ถ้ามีเศษไม้นะครับ ดึงเศษไม้ออกนะครับ ระหว่างดึงอย่ากดนะ อย่ากดนะ ดึงออกแล้วก็เขย่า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 แบบนี้ครับนะ แล้วก็ถ้าไม่ออกจริงเดี๋ยวเปิดฝาออกนะอ่ะ ต่อเนื่องอีกครับ ต่อเนื่องอีก โอ้โห เป็นไง สามารถแต่งได้ด้วยนะ แนวตรง อ่า เห็นป่ะ แต่งได้นะครับ อืม แต่งเติมเสริมแต่ง อ่ะ ตรงนี้อีกทีหนึ่งอ่ะ โอ้ แต่งได้ด้วยเห็นไหมนะครับ จับตรงๆนะครับ แล้วก็แต่งได้ แต่งนิดหน่อยนะครับ อย่าไปแต่งเยอะ เพราะว่าคมเลื่อยจะสึกนะครับ เอาให้หมดท่อนเลย งั้นไง อีโต้ไม่ได้กินฉันหรอกงานนี้ เรียบร้อยครับ อ๋อ no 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 มันคึก มันคึก มันอยากไป อยากไปตัดอีก มันบอกว่ามีอีกไหม มีอีกไหม ดูดิทุกตา ไม่เหลือเลยนะครับ หมดเลยนะครับ เหลือแต่คุณตาไว้ที่บ้านเอาไว้รักและเคารพไม้ไผ่ที่เราตัดมาก็จะสวยงามแบบนี้ แบตเตอรี่รุ่นเก่าและรุ่นใหม่นะครับ เดี๋ยวคลิปถัดไปผมจะรีวิวเรื่องของการ service มันนะครับว่าทำยังไง